สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองเข่งน้องนะคะ แม่ดอลล่าเห็นแล้วคันมือค่ะ อ่า เที่ยงนี้จะพาเพื่อนๆมาขุดไหลของเขาออกจาก อ่า ต้น ต้นแม่นะคะ ไหลหน่อที่ทะลุเข่งออกมานะคะ อ่า ปลูกได้แค่สอง สองถึงสามเดือนนะคะ เนี่ย ออกรอบเข่งเลยค่ะ ตัวนี้ก็ใช่นะคะเพื่อนๆเนี่ย รากมาเต็มค่ะ เนี่ย ก็จะขุดตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ เพื่อเอาไปชำ ต้นนี้มีหกใบนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ถุงเงินถุงทองใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง ใบที่สามค่ะ ใบที่สี่ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ ใบที่หกค่ะ นี่ค่ะ ก็มีความร่ำรวย <laughs> มีความร่ำรวยถุงเงินถุงทองแล้วนะคะ แม่ดอลล่า <laughs> เลี้ยงต้นแม่ไว้สองเข่ง เริ่มขุดหน่อขุดไหลได้เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูกันว่าจะงัดหน่องัดไหลเขาออกได้ยังไง เพราะว่าลงมาสักครึ่งเข่งเลยนะคะ เป็นเรื่องสนุกสนานของแม่ดอลล่าค่ะ แต่ละวัน มาเลยค่ะ มันลุยเลยค่ะ ก็จะใช้สองมือแม่ให้มานี่แหละค่ะ ที่จะขุดนะคะ มีเพื่อนๆบางท่านก็บอกว่าให้ขุดหลุมแล้วก็เอาลง เอาลงดินเลยค่ะ แต่แม่ดอลล่ายังไม่อยากทำแบบนั้นนะคะ ขุดเลยนะคะ ค่อยๆแซะลงไปค่ะเพื่อนๆ มดแดงไฟก็เยอะค่ะ กำลังยั่วเยี้ยไปมานะคะ เลี้ยงง่ายจังเลย ถุงเงินถุงทองนี่สวยด้วย เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะเพื่อนๆ ปลูกนะคะ ปลูกวันอังคารหรือวันพฤหัส แล้วก็ที่ที่ปลูกก็ปลูกด้านที่ตะวันออกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะเพื่อนๆ ยิ่งได้แดดเขายิ่งโตสวยค่ะ ใบเด้งใบใหญ่นะคะ ขนาดใบก็เป็นตัวบ่งชี้ถึงการเจริญเติบโตของเขานะคะว่าถ้าใบยิ่งใหญ่แสดงว่าเขาก็โตได้ดีนะคะเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะ เจอไหลเขาแล้วค่ะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ขาวๆนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะค่อยๆงัดขึ้นมานะคะ มีใครสนใจบ้างนะคะ ไหลของถุงเงินถุงทอง ออกแบบ เร็วกว่าเข่งเข่งพี่เลยนะคะ เข่งนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ข้างเข่งนี้ก็เดี๋ยวตัดนะคะ ตัดขอบเข่งออกก่อนเพื่อที่จะดึงไหลเขาออกมา ไม่ให้แบบ โดนกระเทือนมากนะคะเพื่อนๆอ่า ได้แล้วนะคะ จะง่ายหน่อยเพราะว่าแม่ดอลล่าไม่ได้ใช้อะไรกรุข้างเข่งนะคะ สามารถที่จะดึงออกได้เลย โดยที่ไม่ผ่านตัวกรุนะคะเพื่อนๆนี่ได้แล้วค่ะ อวบๆใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปชำนะคะ เอาไปชำอ่าหน่อของเขาก็จะออกตามข้อนะคะ ตามข้อเลย ถ้า อยากขยายพันธุ์ได้เยอะๆ ก็ตัดเป็นข้อปล้องไปเลยนะคะ แล้วก็เอาไปชำนะคะ ส่วนแม่ดอลล่าบางครั้งแม่ดอลล่าก็ไม่มี ภาชนะที่จะ เอาไปชำเยอะแยะขนาดนั้นก็แบบ วางแนวยาวเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> วางแนวยาวเลย นะคะ ตัดเลยทีนี้ ก็จะเห็นโคนของเขานะคะ โอ้โห เยอะแยะเลย แม่ดอลล่าให้ดูนะคะ เขาจะออกตามอ่า กาบใบที่แก่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีตานะคะ เวลาเราลอกออกเนี่ย ก็จะมีตาของถุงเงินถุงทองนี่ออกรอบๆเข่งเลยค่ะ แม่ดอลล่าเปิดเผย ความดกของ ถุงเงินถุงทองให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้โห ใหญ่เบิ่ม โอ้หน่อนี้หน่อใหญ่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นหน่อนี่จะไหลนี่จะออกรอบๆโคนเลยนะคะ นี่ค่ะ ขาวๆนี่ก็ใช่นะคะ ใหญ่เลยตัวนี้ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาตัดกันค่ะ ตัดเลย ตัดตัวนี้ก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ ใหญ่ยาวอวบ ใครได้ไปปลูกเนี่ยไม่ จะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาให้หน่อ ให้ไหลที่ดกมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตานะคะ ตาที่เขาจะแทงหน่อออกมานะคะเพื่อนๆ เนี่ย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 บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวคุยอีก อีก อีกหนึ่งข้างนะคะ เมื่อกี้เห็นไหลแบบ ยาวมากเลย โอ้ เสียวค่ะ เสียวกับความคมของมีดค่ะ กลัวเอาไปบาดเขานะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ ยังตัดไม่ได้ค่ะ เขายังสั้นอยู่นะคะ ตัดได้แค่เดียวค่ะวันนี้ กลบไว้ก่อนค่ะ ยาฉุนเนี่ยไว้โรยรอบ เอ่อ รอบโคนต้นของถุงเงินถุงทองนะคะ เพราะว่ามดแดงไฟเนี่ยมารุมเลยค่ะ มารุมเจ้าถุงเงินถุงทองแล้วก็ไม้ใบของแม่ดอลล่าเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีนี้ไล่เขานะคะ ค่ะ กลบไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าเอาไปล้างนะคะ ล้างแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ล้างเสร็จแล้วขาวอวบเลยค่ะ นี่ ก็ อ่าจะตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ ท่อนท่อนอย่างเงี้ยเนี่ยตาเขาก็จะออกบริเวณนี้นะคะ ก็จะได้ถุงเงินถุงทองหลายๆต้นเลยค่ะ สำหรับ อ่า หน่อหรือไหลของตัวนี้นะคะ นี่ค่ะตาของเขานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็คือจะเกิดยอดเกิดหน่อตามข้อตาอย่างนี้นะคะ ก็เอาไปชำ ในวัสดุปลูกของเราค่ะ ได้เพิ่มอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม ต้นเลยนะคะ สี่ทั้งส่วนยอดของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> รวยแล้ว รวยแล้ว รวยถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ สุดว้าวเลยค่ะ เข่งนี้ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆนี่แหละค่ะ มาตัดไหลตัดหน่อของถุงเงินถุงทองเข่งน้องนะคะ หน่อไหลมาเร็วมากเลยค่ะ เร็วกว่าเข่งพี่อีกนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ เลี้ยงให้ได้แดดนะคะ เขาจะโตได้เร็ว โตได้ดีนะคะ ก็จะไม่เกิดปัญหาพวกรากเน่าโคนเน่านะคะ ไม่มีโรงเรือนก็เลี้ยงกลางแจ้งไปเลยค่ะ ทนแดดทนฝนนะคะ เลี้ยงให้ต้นเขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็จัดสภาวะแวดล้อมให้เขาอย่างถูกต้องแค่นี้เราก็จะได้ไม้ใบสวยๆไว้เชยชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาตัดไหลของถุงเงินถุงทองเข่งน้องนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ